กศน.อำเภอโซ่พิสัยขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินคุณภาพทางการศึกษาโดยต้นสังกัดจากสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬด้วยความยินดียิ่ง คำขวัญอำเภอโซ่พิสัยหลวงพ่อพระแสนดินแดนน้ำใสหาดหินคำไผ่ยอใหญ่ท่าลี่ ความเป็นมาของกศน.อำเภอโซ่พิสัยตั้งอยู่ถนนปากคาด พรเจริญตำบลโซ่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ มีที่ตั้งและอาณาเขตตั้งห่างจากจังหวัดบึงกาฬไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ตามถนนสายพรเจริญ โซ่พิสัยระยะทาง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร เนื้อที่รวมทั้งอำเภอประมาณ เก้าร้อยแปดสิบห้าจุดสองหกสอง ตารางกิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอใกล้เคียง ดังนี้ทิศเหนือจดอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬทิศตะวันออกจดอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬทิศใต้จดอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายทิศตะวันตกจดอำเภอโพนพิสัย บุคลากรกศน.อำเภอโซ่พิสัยประกอบด้วยผู้อำนวยการหนึ่งคนข้าราชการครูสองคนครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนสองคนครูกศน.ตำบลเก้าคนบรรณารักษ์หนึ่งคนครูผู้สอนคนพิการสองคนและเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลหนึ่งคนรวมทั้งสิ้นสิบแปดคน นางปิยพรเชื้อคำเพ็งผู้อำนวยการนางสาวจุรีพรบุญเสริมครูนางสาวณัชชาทองพาครู นายชัยชนะทองห่อ นางสิริยาอินอยู่ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ครูกศน.ตำบลทั้งเจ็ดตำบลนางสาวสุภัตราพรหมพันหาวบรรณารักษ์ นายวีรธนันท์ทุมโยมา นางสาวยุรีลุล่วงครูผู้สอนคนพิการและเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลกศน.อำเภอโซ่พิสัยขอนำเสนอผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังต่อไปนี้ มาตรฐานการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่งคุณภาพของผู้เรียนการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีสอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา สถานศึกษามีการดำเนินการจัดแผนการดำเนินงานตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรสถานศึกษาและจัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น หนึ่งจุดสอง ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานมีคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด สถานศึกษามีการดำเนินการจัดโครงการอบรมคุณธรรมและจริยธรรมโครงการสร้างศักยภาพนักศึกษาเพื่อพัฒนาตนเองการนำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการส่งเสริมความรู้สู่ประวัติศาสตร์ชาติไทยนำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ หนึ่งจุดสาม ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์คิดอย่างมีวิจารณญาณและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่น สถานศึกษามีจำนวนผู้เรียนที่มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์คิดอย่างมีวิจารณญาณและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่นได้ สถานศึกษามีการจัดโครงการค่ายพัฒนาวิชาการมีการควบคุมนักศึกษาทุกสัปดาห์มีการทำใบงานชิ้นงาน หนึ่งจุดสี่ ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานมีความสามารถในการสร้างสรรค์งานชิ้นงานหรือนวัตกรรม สถานศึกษามีการดำเนินการจัดโครงการพัฒนาวิชาการสู่ความเป็นเลิศสถานศึกษามีการดำเนินการนำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการค่ายวิชาการ หนึ่งจุดห้า ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล สถานศึกษามีการดำเนินการจัดการเรียนการเสียนออนไลน์ให้นักศึกษาจัดทำใบงานออนไลน์นักศึกษามีการบันทึกการอ่านนวัตกรรมคนพัน แอล อาร์ นักศึกษามีการขายสินค้าออนไลน์นักศึกษาสามารถใช้เทคโนโลยีในการติดต่อสื่อสารได้นักศึกษามีการใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นได้นักศึกษาสามารถศึกษาค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ตได้ หนึ่งจุดหก ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานมีสุขภาวะทางกายและสุนทรียภาพ สถานศึกษามีการจัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษาตรวจสุขภาพนักศึกษาทุกปีการศึกษา โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการให้ความรู้เรื่องไวรัสโคโรนา สถานศึกษามีการส่งเสริมให้นักศึกษามีการออกกำลังกายเพื่อสร้างเสริมสุขภาพ โดยการนำนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา หนึ่งจุดเจ็ด ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานมีความสามารถในการอ่านการเขียน สถานศึกษามีการจัดดำเนินการประเมินการอ่านออกเขียนได้ของนักศึกษาทุกภาคเรียน สถานศึกษามีการจัดโครงการส่งเสริมการอ่านสร้างการเรียนรู้สู่ตำบล หนึ่งจุดแปด ผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานนำความรู้ทักษะพื้นฐานที่ได้รับไปใช้หรือประยุกต์ใช้ สถานศึกษามีการดำเนินการติดตามผู้จบหลักสูตรทุกปีการศึกษา มาตรฐานที่สองคุณภาพการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สองจุดหนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของผู้เรียนชุมชนท้องถิ่น สถานศึกษามีการดำเนินการโดยประชุมเรื่องการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาและบุคลากรครู เพื่อวางแผนการดำเนินการเรื่องหลักสูตรสถานศึกษาและได้แต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาเพื่อดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาร่วมกัน สองจุดสอง สื่อที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สถานศึกษามีการดำเนินการโดยจัดหาและพัฒนาสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายที่สอดคล้องกับหลักสูตรวิธีการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนตรงตามเนื้อหาสาระหลักสูตรสถานศึกษา สองจุดสาม ครูมีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สถานศึกษามีการดำเนินการโดยครูจัดกระบวนการเรียนการสอนให้ผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถเพื่อมุ่งให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะที่เน้นให้ผู้เรียนเป็นสำคัญและเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีการสำรวจความต้องการในการเรียนรู้ของผู้เรียนและร่วมกันในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้การจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้การให้คำแนะนำคำปรึกษาและการแก้ไขปัญหาของผู้เรียน สองจุดสี่ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ สถานศึกษามีการดำเนินการโดยครูได้มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายและวัตถุประสงค์ของหลักสูตรและแจ้งผลการประเมินการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้รับรู้ มาตรฐานการศึกษาต่อเนื่อง มาตรฐานที่หนึ่งคุณภาพของผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่อง หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่องมีความรู้ความสามารถและทักษะและคุณธรรมเป็นไปตามเกณฑ์การจบหลักสูตร สถานศึกษาได้จัดทำหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องข้อมูลจำนวนผู้เรียนรายงานผู้จบการศึกษาต่อเนื่องเป็นรายหลักสูตรการวัดผลและประเมินผลตามที่หลักสูตรกำหนดแบบสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียนและรายงานผลการดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่อง หนึ่งจุดสอง ผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้หรือประยุกต์ใช้บนฐานค่านิยมร่วมของสังคม สถานศึกษาได้จัดรวบรวมหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องและการติดตามผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้หรือประยุกต์ใช้และทำการรายงานข้อมูลผ่านระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ หนึ่งจุดสาม ผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้จนเห็นเป็นประจักษ์หรือตัวอย่างที่ดี สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องและได้ติดตามผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้หรือประยุกต์ใช้และเป็นบุคคลตัวอย่างที่ดี มาตรฐานที่สองคุณภาพการจัดการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่อง สองจุดหนึ่ง หลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องมีคุณภาพ สถานศึกษาได้จัดทำหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องโดยการสำรวจสภาพบริบทของชุมชนและความต้องการของประชาชนในชุมชนเพื่อนำข้อมูลที่ได้มาเสนอในวาระการประชุมเพื่อจัดทำหลักสูตรเพื่อผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาและได้รับการอนุมัติจากผู้บริหารสถานศึกษาก่อนนำไปใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ สองจุดสอง วิทยากรการศึกษาต่อเนื่องมีความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์ตรงตามหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง สถานศึกษาได้สมัครวิทยากรบุคคลภายนอกที่มีความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์ตรงมาเป็นวิทยากรจัดกระบวนการเรียนรู้โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้สื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับเนื้อหาและผู้เรียนรวมถึงการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายหรือวัตถุประสงค์ของหลักสูตรและจัดทำคำสั่งแต่งตั้งวิทยากรการศึกษาต่อเนื่อง สองจุดสาม สื่อที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สถานศึกษาดำเนินการโดยจัดหาสื่อแหล่งเรียนรู้หรือภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีความสอดคล้องตามหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องของสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจในเนื้อหาสาระและสามารถทบทวนการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง จัดทำข้อมูลพื้นฐานหรือทำเนียบสื่อแหล่งเรียนรู้หรือภูมิปัญญาท้องถิ่น สองจุดสี่ การวัดและประเมินผลผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่อง สถานศึกษาได้สร้างเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนตรงตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตร สองจุดห้า การจัดกระบวนการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่องที่มีคุณภาพ สถานศึกษาได้ดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรประเมินความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อกระบวนการจัดการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่องและรายงานสรุปผลการจัดการศึกษา มาตรฐานการศึกษาตามอัธยาศัย มาตรฐานที่หนึ่งคุณภาพของผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้รับบริการมีความรู้หรือทักษะหรือประสบการณ์สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการหรือกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย สถานศึกษาดำเนินการโดยมีการประชุมวางแผนจัดทำโครงการ ขั้นตอนดำเนินงานกลุ่มเป้าหมายและวัตถุประสงค์การจัดโครงการและจัดทำรายงานสรุปผลการดำเนินโครงการ การประเมินผลการดำเนินโครงการเพื่อปรับปรุงและการพัฒนาการดำเนินงาน มาตรฐานที่สองคุณภาพการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย สองจุดหนึ่ง การกำหนดโครงการหรือกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย สถานศึกษาดำเนินการโดยมีการประชุมวางแผนจัดทำโครงการขั้นตอนดำเนินงานกลุ่มเป้าหมายและวัตถุประสงค์การจัดโครงการการจัดทำรายงานสรุปผลการดำเนินโครงการและประเมินผลการดำเนินโครงการเพื่อปรับปรุงและพัฒนาการดำเนินงาน สองจุดสอง ผู้จัดกิจกรรมมีความรู้ความสามารถในการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย สถานศึกษาส่งเสริมให้บุคลากรเข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาบุคลากรเรื่องการดำเนินงานตามนโยบายกศน.ว้าวด้านนวัตกรรมทางการศึกษาสถานศึกษามีการขยายผลโครงการนักอ่านคนพัน แอล อาร์ ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ สองจุดสาม สื่อหรือนวัตกรรมและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย สถานศึกษามีการพัฒนาหรือจัดหาสื่อนวัตกรรมและจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ สถานศึกษามีการจัดทำข้อมูลเกี่ยวกับการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นและสถานศึกษามีการประเมินความพึงพอใจเกี่ยวกับการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญา สองจุดสี่ ผู้รับบริการมีความพึงพอใจต่อการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย สถานศึกษาดำเนินการจัดโครงการตามแผนการดำเนินงานและมีการประเมินความพึงพอใจต่อกระบวนการจัดโครงการกิจการมการศึกษาของสถานศึกษา กศน.อำเภอโซ่พิสัยขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินคุณภาพทางการศึกษาโดยต้นสังกัดทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมิน กศน.อำเภอโซ่พิสัยขอน้อมรับทุกคำติชมพร้อมนำไปปรับปรุงแก้ไขขอบพระคุณค่ะ